อยู่ใกล้ๆไหมอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวหนูเปิดฮูดเกาหลีให้ด้วย ท้าย ท้ายไรท้ายไร ขอมาลัวขาวดำให้แป๊บหนึ่ง หรือไม่ก็เดี๋ยวอาจจะเป็นรอบบ่ายแล้วกันไลฟ์สดนี้จะได้เป็นไลฟ์สดงานขาวดำเนาะแม่เนาะลูกค้าจะได้ดูในไลฟ์นี้ได้เลย
นี่ ขาวดำ ให้น้องไปตัด อ่ะ
นะเลือกของในไลฟ์นี้ได้เลยจ้ะ
เขาอีกอันหนึ่ง ขาวเบอร์ A ค่ะเส้นหักก้อนไหม ขาวสวยลูกค้า45 โล เกรด A นะคะ ใครหางาน
อันเนี้ยเบอร์ A จริงเพราะว่าสะอาดขาว
ใช่
ไม่เหลืองไม่ผ้าบางไม่ผ้าจีน
สีสุภาพแหละลูกค้าแต่มันจะสกรีนทุกตัว
คนละแบบ เป็นไซส์ผู้ชายค่ะเป็นทรงผู้ชายด้วยพี่
ใช่งานชาย
นะคะเป็นทรงผู้ชายด้วยกางเกงเมื่อกี้นี้ 2,500 นะคะเสื้อดำ 3,800 พี่เสื้อดำแฟชั่นผู้หญิงแล้วก็ยืดตัวนี้
ใช่จ้ะ
5,450 นะคะยืดขาวล้วนสกรีนล้วนนะ
นี่ลูกค้า
พี่เป็นยืดขาวแล้วเป็นสกรีนทุกตัวค่ะพี่ไม่ใช่งานผ้าพื้นนะคะ
เซนต้องไม่ชอบลายนี้แน่เลย
<laughs> เป็นลายจิ้งจกตุ๊กแกมันเป็นงานเหมือนพวกฮาวาย
เนี่ยลูกค้า
5,450 US 27เซนเจ
5,450 บาทนะคะลูกค้านะ
220 ถึง 260 ค่ะ นะคะ
เนี่ยลูกค้า
220 ถึง 260 พี่เนี่ยสกรีนอย่างเงี้ย สกรีนทุกตัวนะคะสกรีนทุกตัวพี่ 5,450
สวยสกรีนทุกตัวลูกค้าจ๋า
งานชายล้วนนะ
นี่นะ
งานชายล้วนนะพี่คลาสไซส์เล็กใหญ่
ใช
นะคะ S M L XL ว่าไปแล้วก็อันเนี้ยจะมีหลุดพวกลาย
่ ลุ้นได้
ลุ้นๆลายมันๆน่ะ นะคะ ฮักเล่แบรนด์ เดี๋ยวดูกันดูไปเรื่อยๆนะแม่จะเอาไปทำย้อมก็ได้นะ
ใช่ ใช่ย้อมดำก็ได้ลูกค้าจ๋า
ลูกค้า เอาไปย้อมดำกันก็เยอะค่ะนะคะ
เอาไปคัดลายแล้วก็ย้อมดำกันเอาถ้าอยากได้งานดำนะแม่นะซื้อผงย้อมก็50
ใช่
บาท80 บาท
ผงย้อมเรียก
ย้อมได้เลย
ย้อมได้เลยต้มได้เลยนะคะส่วนใหญ่ก็คอตตอน100นะ
ใช่
ก็
ย้อมสวยย้อมได้ลูกค้า
ถ้าจะย้อมติดแม่ต้องดูป้ายที่เป็นคอตตอน100 เปอร์นะคอตตอนปนอย่างอื่นอาจจะแบบย้อมไม่ค่อยติดสีเท่าไหร่
ไซส์ดีเนี่ย
แต่ไซส์ดีใช่แล้วบางทีก็สกรีนเดิมๆสวยเลยค่ะพี่เนี่ยอย่างเงี้ย่
ใช
งานอย่างเงี้ยสกรีนฟอนต์สกรีน การ์ตูน นะคะ รีวิวส่งฟรีลูกรีวิวส่งให้ฟรีลูกฟูกประมาณกี่ตัวพี่น้ำฝนลูกฟูกเมื่อกี้อาจจะอยู่ประมาณ70 60 70 นี่จูจูซื่อ
ใช่ไม่ถึงร้อยนี่ ลูกค้า
ไคเซน
ยูนิโค
แบรนด์ Uniqlo Adidas อะไรอย่างเงี้ยมี ไนกี้มีค่ะพี่มีออกหมดเลยตัวนี้งาน US เมกาพี่หนูเอาเบอร์สะอาดมาให้เพราะว่า
ใช่
ถ้าเป็นผ้าสีอ่ะแม่เปิดประมาณเบอร์2เบอร์3อ่ะยังพอเล่น้ได้แต่พอมันเป็นผ้าขาวอ่ะแม่
ได
เบอร์ 2เบอร์3 สู้ไม่ไหวเลยนะ
ผ้าขาวผ้าดำมันควรจะเป็นเบอร์ A
ใช่ใช่เป็นเบอร์ A จะโอเคกว่า
นี่เลอคอก
นะคะเป็นเบอร์ 1เบอร์1เบอร์2ไม่เกินนี้โอเคกว่าลูกค้าจ๋าราคา 5,450 เดี๋ยวให้น้องเซนขึ้นรหัสให้เลย นะคะเดี๋ยวให้น้องเซนขึ้นรหัสให้เลยพี่ ใครหาผ้าดำไปแล้วอยากได้ผ้าขาวไปติดด้วย เอาตัวนี้ได้นะพี่เอาตัวนี้ได้นะ
จำนวนได้เยอะลูกค้าสะอาด เอาไปยังไงก็คุ้ม 5,000 กว่าบาท
สกรีนแน่นๆเลย
ไม่มีไม่คุ้มแน่นอนนะคะถ้าลูกค้าเปิดงานของจีนก็อาจจะอยู่ที่ 3,000 กว่าแต่ว่ามันจะเป็นไซส์หญิง
โห
นะคะมันจะเป็นไซส์หญิงลูกค้าแล้วก็ไม่ได้สกรีนทุกตัว
นี่
นะคะแล้วก็สกรีนอาจจะแบบว่าหน่อมแนมนิดนึง
สาวๆเลยอะเสื้อขอบเสื้ออะไรด้วยนะคะตัวนั้นหมดไปแล้วนะของงานจีนแพนด้าหนูอะพี่
สาวๆ อันนี้ได้ไซส์ชายสกรีนทุกตัวลูกค้า
ขยับมาเล่นเบอร์นี้ได้นะคะ 5,450 รีวิวส่งฟรีจ้ะ
นี่เพิ่งเห็นเจอตัวไม่อ๋อนี่สกรีนเนี่ยลูกค้าเป็นสีขาว
พื้นผ้าพื้นติดน้อยพี่ฮูด AB ป้ายโกดยังไม่น่าจะได้เปิดพี่แป้งอาจจะยังไม่ได้เปิดนะคะทักแชทได้เลยเพราะว่าของโกดเรามีไม่เยอะแต่ว่าเดี๋ยวหาเวลามาทำรีวิวให้
นี่ลายสวยลูกค้า นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีล็อตใหม่มาด้วยนะคะเดี๋ยวมีล็อตใหม่มาด้วยนะลูกค้า
ลูกค้าเอาไปลงได้เลยนะงานขาวอะลงไงก็ขายดีตอนเนี้ย
แม่ วันนี้27แล้วเนาะพี่เนาะ
ใช
โปร่โมชั่นนะคะผ้าหนาวเดือนหน้าน่าจะขึ้นราคาหรือเข้าหนาวเมื่อไหร่นะแม่ราคาน่าจะปรับขึ้นตัวไหนที่ยังตอบโปรโมชั่นอยู่มีโปรโมชั่นอยู่พี่สาวเอาก่อน
เวนจ้ะ
เลยนะแม่ก่อนของหมดนี่แวนสวย
แถวนี้ขายผ้าขาวตัว80นะลูกค้า
ใช่ผ้าขาวจะซักรีดแล้วอะไรแล้วตัว80พี่สตาร์ทที่80เลยผ้าขาว
นี่นกแก้ว
อันเนี้ย
อยากรับลูกรีวิวพิมพ์ตามที่ปักหมุดได้เลยนะจ๊ะหรือว่าอยากรับลูกใหม่ก็ได้นะมีพร้อมส่ง
รหัสด้านบนเลย เสื้อดำเดี๋ยวจะมาเพิ่มแต่ว่าเป็นงานญี่ปุ่นค่ะพี่เสื้อดำที่จะมีมาเพิ่มนะจะเป็นงานญี่ปุ่น
นี่ ใช
100 โล่จะอยู่ถ้า100 โลจะอยู่ ประมาณสตาร์ท 7,900 ถึง 8,000
7,900 8,500ราคายังไม่ตกลงประมาณนี้ถ้าเดทดำก็จะอยู่ที่
สวย
9,900 ถึง 12,000 เดี๋ยวรอเช็คราคาอีกทีนึง
ใช่
ของก็จะเข้ามาประมาณต้นเดือนหน้าต้นเดือนพฤศจิกานะคะอาจจะประมาณอาจจะฮาโลวีนอาจจะ3 1 1ประมาณนี้
ประมาณนั้นค่ะพี่
นะคะแม่
อันนี้ลูกรีวิวหนูส่งฟรีนะแม่สกินล้วนค่ะสกินล้วนแล้วเบอร์สวย นะคะถ้าต
ใช่เบอร์สวยเลีย
ประมาณเบอร์2เบอร์1 เบอร์2 ประมาณนี้
นี่ดูลูกค้าดูไซส์ดีไซส์ใหญ่นะ ไซส์ดีไซส์ใหญ่ไซส์สวยแม่นะคะ
เอาเบอร์สะอาดมาให้
รับลูกรีวิวพิมพ์นะน้องหนู
ขอไข่26
ขอไข่26ลูกใหม่ขอไข่27นะลูกค้า
จ้ะ ใช่ เนี่ยเฮอพี่เพื่อน
แล้วงานทำได้จริงลูกค้า 5,000 กว่าบาทแต่คือ
งาน เสื้อวงนักร้องหนังวินเทจทั้งหลายออกหมดจ้ะ
งานใช้ได้จริง นี่ ฟิลิ ปเมลฟิลิป
เออ สวย การ์ตูนใครจะเอาไปทำย้อมดำทำได้หรือว่าเอาไปขายขาวล้วน
นี่เพิ่งจะเจอคอเหลือง
ขายผ้าขาวได้เลยลูกค้ายูดำ US ไม่น่ามีพี่เพราะว่าราคาแรงราคาเป็น
ราคาเขาอัพเกินเหตุลูกค้าเหมือนที่แอดพลอยบอกไปขายเกรด
ใช่ใช่
BC อ่ะ ก็ส่งลูก 5,000 กว่าแล้ว
ใช่ สตาร์ทปกติที่ถ้าเพราะว่าสมัยเราขายป้ายหมีอะพี่เบอร์หนึ่งหนูยังแค่5,500เลย
ใช่แต่อันนี้เขาเกรด B นะ B ผสม C นะคะแล้วก็จะสี fade สีซีดก็ 5,000 กว่าไม่ใช่เบอร์แบบไม่ใช่เบอร์ผ้าขาวนี่นะ
เออ ไม่ ไม่ใช่ป้ายนี้นะ ไม่ใช่ป้ายเดียวกับผ้าขาวนะพี่เป็นป้ายอื่น
ผ้าขาวราคาถูกกว่าแนะนำเหมือนที่แอดพลอยบอกว่าถ้าอยากได้ดำอะคัด cotton 100ในกระสอบนี้แล้วลูกค้าก็ไปย้อมเองเสียเวลาแป๊บเดียวเอง
ใช่คัด cotton ร้อยเราไปย้อมเลยพี่นะคะย้อมดำได้เลย
เพราะบางทีอะ ซื้อผ้าดำเกรด BC ไปอะ
ก็
แม่ยังไงแม่ก็ต้องย้อมอะ
มัน
ถ้าจะเอาใหม่อะ
fade เยอะสีมัน fade เยอะป้ายโกดเข้าอีกเมื่อไหร่ป้ายโกดเหรอแม่
เดี๋ยว เร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้ตู้ทยอยเข้าของหนาวแบบจุกๆมหาศาล
เออ
แม่บอกว่าของหนาวมึงบอกของหนาวจุกๆกูทักมาไม่มีสักตัวมันหมดไง
ใหม่มาก <laughs> ไม่มันหมดตั้งแต่รอบจองบางตัวก็เลยจะไม่มีค้างสต็อกไว้เลยนะลูกค้านะ
มันหมดไง ใช
ลูกค้าจ๋าจะเอาตัวไหนแม่เล็งตั้งนาฬิกาไว้เลยถ้าเห็นอัปเดตหน้าเพจอ่ะ
่ ถ้าให้แนะนำงานแจ็คเก็ตหนาวน่าเล่นนะลูกค้านะตอนนี้ของหญิง W23 น่าเล่นมากที่แอดพลอยเปิดไปล่าสุด
สวย
แล้วก็งานรวมแนะนำไปตัว1212พอปีนี้ถ้ามันหนาวมันหนาวแรง
1212ทักหลังบ้านได้เลยนะพี่
มันหนาวแรง
มีหลุดมาไม่กี่สอบไม่กี่สิบสอบที่หลุดมานะ
นี่
ลูกค้าถ้าจะเอาไปทักได้เลยพี่จ๋าลูกละ 2,900 บาท
ใช่ แล้วก็ใครจะเอาโปรโมชั่น902ไหมพรมนะลูกค้า 3,900 ซื้อ1แถม1นะลูกค้ารีบเลยเพราะว่าจะตัดโปรแล้วค่ะจะตัดโปรแล
สิ้นเดือนนี้
้
้
วใช
หมดแล้วหมด่โปรแล้ว
งานฟีดด้านหลังลูกค้าจ๋าการันตีมีแบรนด์ออกทุกลูกนะลูกค้าจัดได้เลย 1,900 นะคะสเวตเตอร์ เกรดบรี
ฮูดเกาหล
งานหัวกระโดดกระเด้นนะคะลูกค้านะ
ี อุ้ยแบรนด์กระเด้งกระโดด
หางมีหัวกระโดดขายราคาเดียว 2,990 ปะ
ใช่ค่ะพี่
2,990 จากลูกค้าลูกใหญ่มาหือมานะคะทักหาแอดมินหลังบ้านได้เลยนะแม่นะหรืออยากได้เป็นงานสเวตเตอร์ไหมพรมสวมหัวงานสเวตเตอร์ไหมพรมผ่าหน้าก็คือมีเหมือนกัน
ปาก้าเหรอ ถ้าเป็นแนวปาก้าเหรอพี่ปาก้าขนเป็ดงานบุนวม ไป W23 ได้นะ
ใช
W23 ได้แต่ว่าไม่ใช่ตัวยาวถ้าจะเอาปาก้ามีงานจีนด้วย
่
LW11 นะลูกค้าเป็นบุนวมทรงโค้ทนะคะ
ก็ใหม่นะอันนั้นอะ
บุนวมตัวยาวพี่บุนวมตัวยาวนั้นจะผ้าใหม่เลยราคานิดนึงอยู่ 3,900 หรือ 3,500 นี่แหละ
ใช่แต่เขาเน้นงานผ้าใหม่เน้นงานแฟชั่นพี่ต้องไม่เน้นแบรนด์นะ
45 โลนะ
ถ้าจะเอาใหม่แฟชั่นอะไปลงมาที่แอดพอยบอกเลย LW11
LW11 เอาผ้าใหม่เอาแฟชั่นอ่ะพี่เอาสีสวยๆ
ไซส์ดีมากคุณนะ
ใส่ไปจีนใส่ไปฉงชิ่งนะงานไปหนาวเกรดดีๆอ่ะก็จะมีงานจีนด้วยหรือว่าถ้าจะ step งานญี่ปุ่นตอนนี้ก็ W23 แต่พี่เชียร์แต่ว่าแค่ว่า
ใช่
W23 จะเป็นงานหญิง
ใช่จ้ะ
ก็คือสไตล์ด้วยไซส์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะจะออกไปทางผู้หญิงสวย
ตัวสั้นเนาะอาจจะมีติดตัวยาวนิดหน่อย
แม่เอาก้อนใหม่ขอไข่27ค่ะเสื้อขาว
ขอไข่27มาได้เลย
ขาวแฟชั่นก็มีนะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เปิดขาวแฟชั่นพี่สาวป้ายแพนด้าได้ค่ะราคาเบาๆเดี๋ยวหนูรันรายการหน้าเพจให้ว่ามีอะไรบ้างผ้าขาวผ้าดำเนาะ
เดี๋ยวรันหน้าเพจให้ เฮ้ยตัวนี้สวยว่ะพลอย
ถ้าอุ๊ย นี่อันนี้ก็สวยเนี่ยมันเป็นสกรีนแบบ พี่ดูดิงานสกรีนอย่างเงี้ย
นี่ลูกค้าจึง
สกรีนฟอนต์สกรีน staff อาจจะมีติดไปด้วยนะพวก volunteer
ต้องทำใจนะลูกค้าอันเนี้ย
หลุดไปมั่ง
มัน US มันเน้นลายโหด
แต่ว่าเน้นไปลุ้นลายอ่ะเน้นเปิดลุ้น
ลายโหดสีจัดจ้านอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบว่าหน่อมแนมเท่าไหร่
ฟอนต์นะคะก็ยังไม่ค่อยเจอแบบนี่โชว์ไปแล้วยังไม่ค่อยเจอแบบ staff เยอะเท่าไหร่ถ้าถามหนูนะมีเต็มที่ก็ฟอนต์
ใช่
เสื้อฟอนต์เสื้อฟอนต์เสื้อวงหนังการ์ตูนไปลุ้นเอา
ป้ายเนี้ยสวย
5,450 พี่จ๋า
โอเคเนี่ยลูกค้าประมาณนี้
หมดกร่อนหมดกร่อนคร่าวๆประมาณนี้แม่ไปสกรีนดูกันอีกทีนึงใครจะเอาลูกรีวิว ขอไข่26จ้ะ 5,450 ส่งฟรีแม่
ใช่จ้า
5,450 ส่งฟรี
มาเอฟตามหลังได้นะลูกค้าจ๋า
เนี่ยเราผ้ามันใหม่หนูเน้นเบอร์เนี้ยให้เพราะว่า ผ้ามันสะอาดค่ะพี่ติดเหลืองเปื้อนเลอะจุดดอดเหลืองอะไรอย่างเงี้ยคราบเหลืองคอเหลืองอะไรน้อยเหลืองจักระแล้เหลืองอะไรน้อยค่ะส่วนใหญ่ผ้าค่อนข้างใหม่ด้วยไม่ค่อยช้ำเป็นเบอร์ A เบอร์ B นะคะเบอร์
ใช
1 เบอร์ 2 ประมาณนี้
่
นะคะโอเคไม่ถ้า B อ่ะไม่ใช่สเปคนี้แน่นอนถ้า B จะเป็นเหลือง